สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้เจอกับมี่อีกแล้ว ช่องกินไปไทยลาวนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดลาบไก่นี่ ลาบไก่แบบลาวๆ เด้อ ไก่แล้วเอามาหลน หลนใส่น้ำให้มันสุก สับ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 แล้วก็เอามาหลน มาคั่ว ใส่น้ำให้มันสุก สูตรลาวเด้อค่ะ ให้มันสุกดี เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนลาบกัน มาจ้า เฮาจะมาเบิ่งขั้นตอนการลาบกัน ลาบไก่ อันนี้เครื่องเฮาก็ได้หั่นไว้ มีต้นหอม ผักชี ข่า ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้เด้อ มะนาว แล้วก็มาเฮ็ดให้ไก่มันเย็นก่อน ลาบไก่บ้านเด้อนี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้ไก่สุกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ ไก่มันก็ได้เย็นลงแล้ว ไก่เย็นแล้ว เราก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไป มือข้างหนึ่งก็ถือกล้องไปนะ มือข้างหนึ่งก็บีบมะนาว ใส่ตามความชอบเลยเด้อค่ะ อันนี้สูตรเฮ็ดเองง่ายๆ ใส่ครบแล้ว แล้วก็รอแป๊บ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่พริก พริกช้อนหนึ่ง ผงนัว ข้าวคั่ว ใส่หลายหอมหลาย ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ตามผัก ผักที่เราหั่นไว้ ใส่ผักลงไป ก็คน หอมจังเลย ผักก็จะมีผักชีต้นหอมนะคะ ทีนี้เราจะมาชิมกัน ชิม แซ่บ ทำตามได้เลยค่ะ สูตรนี้